และสัตว์ก็ลักษณะเหมือนกับ
นก
นกกับต้นไม้ ก็มีลูกกลมๆใช่ไหมวันนั้นก็ออก807กับ92แต่แปลก รูปน้อยๆเราแปลยากๆนี่แล้วก็คำเป้าถูกเนาะ แต่นี้ผมก็ว่ายากนะเพราะว่าเขามีผีเสื้อหนึ่งตัวกับต้นไม้
ครับ
ต้นไม้เราจะหลอกหรือเปล่าคงไม่หลอกมั้งมีอย่างเดียวกันนั้นเนาะ น่าจะแปดมาอีกรอบหรือเปล่าไม่รู้นะ เบื้องต้นนะวิจารณ์เราไม่รู้จะแปลยังไงอะแต่ว่าก็พยายามจะแปลให้ได้ถ้าดูตาม
ไหนฮะดูรูปหน่อย
ดูรูปอันนี้เนาะอาจจะชัด
ดูคร่าวๆนะอ๋อพอเห็นอยู่
พอเห็นนะ
เป็นผีเสื้ออย่างใหญ่เลย
ผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืนสิรินธรใช่ไหม
ขอบคุณ FC นะฮะงวดนี้เนาะ
เกี่ยวกับ พระเทพนั่นนี่ สิรินธรก็เกี่ยวกับพระเทพ คือนะผมก็นั่งคิดเลขแล้ว
ครับ
ว่าปีที่แล้วเราทำยอดเลขละเมอนะ
ครับ
ใช่ไหม แต่ปีนี้ทำไมเรามาฝันได้ทองซึ่งเกิดมาผมไม่เคยฝันสักที
ก็มีผมเคยฝันครั้งนึงแต่ก่อน
แต่ผมไม่เกิดมาตั้งแต่เกิดมาจนอายุป่านนี้ไม่เคยฝันว่าได้ทอง
ครับ
ได้ใส่ทองแล้วใส่แบบ โหประมาณเลทประมาณสัก10 บาทสร้อยก็เส้นเหมือนกับโซ่นี่ ทั้งแหวนทั้งสร้อยทั้งตุ้มหูใส่
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีลูกนะ
ครบองค์เลย แต่ผู้หญิงมีลูกนะแต่ว่า ยื้อโชคใหญ่จะมาหรือเปล่าอันนี้
โชคใหญ่จะมาหรือเปล่า
เราวัดกันตรงนี้เนาะ
ก่อนเข้าพรรษานะ
มันแปลกนะมันแปลกนะฝันได้ทองมันแปลก
ก่อนเข้าพรรษานี่อาจจะได้โชคใหญ่
แล้วก่อนอาจจะมีโชคใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
เขาเอามาให้ลุงเหรอครับ
เหมือนกับผมได้แล้วผมมาใส่เลยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็กลัวเขาจะปล้นอยู่นะว่าเขาใส่โอ้โหทำไมเลทใหญ่มากเลยแล้วก็สร้อยใหญ่ด้วย ซึ่งผมไม่เคยฝันนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฝันว่าใส่ทอง
ถ้าตีเป็นตัวเลขอะเป็นลูกตีเป็นตัวเลขอื่นไหม
แต่ส่วนมากทองผมจะตีเป็นศูนย์ก่อนล่ะ02เบื้องต้นนะ
02
แต่ไม่รู้จะออกไม่ออกเพราะยังไม่ได้ดูบันไดแล้วพอเราไปฝันทิ้งฝันก่อน
แต่ เราตีแบบง่ายๆกันไปก่อนแบบ
ก็
ตามที่เราเคยแปลให้ FC นะ
ถ้าเรามาดูตามรูปบางครั้งก็หลอกบางครั้งก็ตรงเนาะ
ครับ
รูปนี่บางครั้งช่วงนี้มีการหลอกกันตรงมั่ง ก็ถ้าเราดูนกรูปอะไรรูปเป็นอะไรนะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเนาะ
อ๋อมีรูปมาแล้วใช่ไหมครับ
รูปก็มาจาก FC แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูแต่ของจริงยังไม่เจอ
ผมว่าเป็นสายสืบแน่นอน
นี่ก็ลักษณะเหมือนกับ
นก
นกกับต้นไม้ ก็มีลูกกลมๆใช่ไหมวันนั้นก็ออก807กับ92แต่แปลก รูปน้อยๆเราแปลยากๆนี่แล้วก็คำเป้าถูกเนาะ แต่นี้ผมก็ว่ายากนะเพราะว่าเขามีผีเสื้อหนึ่งตัวกับต้นไม้
ครับ
ต้นไม้เราจะหลอกหรือเปล่าคงไม่หลอกมั้งมีอย่างเดียวแค่นั้นเนาะ น่าจะแปดมาอีกรอบหรือเปล่าไม่รู้นะ เบื้องต้นนะวิจารณ์เราไม่รู้จะแปลยังไงอะแต่ว่าก็พยายามจะแปลให้ได้ถ้าดูตาม
ไหนฮะดูรูปหน่อย
ดูรูปอันนี้เนาะอาจจะชัด
ดูคร่าวๆนะอ๋อพอเห็นอยู่
พอเห็นนะ
เป็นผีเสื้ออย่างใหญ่เลย
ผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืนสิรินธรใช่ไหม
ขอบคุณ FC นะฮะงวดนี้เนาะ
เกี่ยวกับ พระเทพนั่นนี่ สิรินธรก็เกี่ยวกับพระเทพ สองละเราไม่รู้จะแปลยังไงเนาะ คือ แป
ผีเสื้อ
ดแมลงก็ต้องมี8ขาแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ตีเป็น8อยู่แล้ว ผีเสื้อไม่รู้จะแปลยังไงผมก็งงอ่ะ จะมีศูนย์หรือเปล่าคำว่าผีอ่ะนามผีอ่ะ
ผีจะหลอกไหม
ผีจะหลอกหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราไม่มีอะไรจะแปลเราก็ต้องแปลว่า ผีเสื้อนี้ มี สี่ปีก
ครับ
มีหนวดอยู่2หนวดนะ
ครับ
นี่ก็อยู่ประมาณนี้เราแปลเบื้องต้นไปเข้าๆเอาง่ายๆเลยอะ ปีกมีอยู่4แล้วเขาเกาะต้นไม้เนี่ยแล้วนามเกาะนามจับ
เก้า
จะเกาะหรือจะจับ
จับเจ็ด
นี่เป็นลักษณะนี้ถ้าเกาะเกาะ9จับ7นี่แล้วก็ต้องหนวดมี2หนวดก็ประมาณนี้เนาะไปตามมันนี่แล้วค่อยไปจูนใส่บันไดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็นกยังเกาะ ยังเก้ากับเจ็ดมาเลย
นกก็ว่า6 6ที่เราพูด6
ใช่
9ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่
แล้วก็
แต่ผีเสื้อนี่เขาจะ
ก็
แต่มันจะมีลูกผลไม้มัน0
ผลไม้มีเจ็ดลูก
นกมี2ขาที่6 2 9 2 โอเคนะ
ก็สองใช่
นี่ผีเสื้อไง
ผีเสื้อมี8ขา คำว่าผีนี่จะเอาอะไรผีเสื้อ
สี่
ผีศูนย์หรือเปล่า
802ไปเลย
<laughs> อันนี้คือวิจารณ์ไปก่อนเนาะอย่าเพิ่ง
คุยสนุกนะ
คุยสนุกไปทำยอดละ ปีที่แล้วเราถูก725ได้ยังไงแบบ
ใช่ครับ
ไงยังไงแล้วก็ไปดูที่เก่าบันไดเดิมอะ แต่ผมไม่บอกว่าพอให้ดูเองนะผมจะยังไม่บอกว่าตรงไหน แต่ตัวเลขที่ผมเขียนไว้ ไม่รู้มันจะเกี่ยวหรือเปล่า <laughs> นี่แหละที่เขียนไว้ มองเห็นหรือเปล่า
เห็นแป๊บเดียวเขาก็สแคป
นี่แหละผมดูตรงนี้แหละแล้วผมเขียนออกมาหรือจะเกี่ยวตัวนี้หรือเปล่า
ใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์มาแล้วครับไม่พูดให้ละ
นะครับเขียนตรงนี้ดูเอาคอมเมนต์ให้ด้วยให้เพื่อนฝูงดูด้วย บันไดนี้แหละเดี๋ยวผมยังไม่บอกว่าตัวตรงไหน อยู่ประมาณพศนี้ละเดี๋ยวจะมีหลักการให้ดูว่าจะดูยังไง นะครับ เอาแล้วเอาแล้วเริ่ม อย่าบอกว่าอั้นนะ141 90ปั๊บมัน90ออกสองทาง นี่417มันก็อยู่ตรงนี้แปลกๆตรงนี้ผมคุ้นเคยอยู่ มันเราก็พยายามไปเล่น072ตัวนี้หวยก็ไม่อยู่417ฝั่งนี้เห็นไหม บันไดนี้มีประโยชน์อยู่เห็นยังเห็นไหม ผมให้ดูตรงนี้อยู่นะงวดที่แล้ว เราไปเล็ง072แต่หวยไปออก417ซึ่งต่อจากตรง
6171หรือ17เลยครับ
นี่เห็น61ก็อยู่ใกล้ๆเห็นไหม ตัวที่ใช้เมจิกเขียน
ใช่ครับ ครับ
เราไปเล็งฝั่งนี้กันไปหวยไปออกฝั่งนี้ และตรงนี้เป็นบันไดที่ต่อไปได้นะผมบอกอยู่ เพราะมันเป็นจุดที่ว่าเดี๋ยวเราต้องปริ้นออกมาชัดๆกว่านี้ให้เป็นตัวใหญ่กว่านี้ มันจะดูได้ตรงนี้แล้วก็มีส่วนประกอบว่า เพราะว่าดูหลักหน่วยเขาก็2 2 6แล้วก็ไปเข้า7เห็นไหม นี่เขาจะไปโยงไป648ได้ไหมหรือจะโยงมาฝั่งนี้เป็นเลขตัวเก่าหรือเปล่าแบบนี้เป็นไปได้หมด เดี๋ยวบันไดนี้ก็น่าสนนะน่าสน ถือว่าชัดเจน ชัดเจนเพราะว่า ผมพยายามสร้างความคุ้นเคยว่าจุดนี้เคยทำมาอยู่ นะครับบันไดนี้เคยทำแต่ว่าส่วนมากมันจะมาออกช่วงมันต่อพศกันน่ะ มันจะทำให้เราไม่ดูถ้าเราไม่พิมพ์ต่อมันจะไม่รู้อ่ะ
อืม ครับ
ถ้าเรามาพิมพ์ต่อเราจะมองเห็นตัวเลข แต่ตรงนี้ผมชอบนะตรงจุดนี้ชอบมากของพศ57เนาะ56ต่อ57ไอ้หนวดเขาจะมีอยู่2ปีกมี4ต้นไม้เป็น8ถามว่าผีเสื้อจะเป็น0ได้ไหมไม่แน่นามผีเสื้อ นะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเจ้าด้วยเป็นคนตั้งชื่อด้วย
ผีเสื้อราตรี ผีเสื้อราตรี
นะครับเดี๋ยวเราค่อยแปลจ้ะ คือแปลผมต้องเขียนเลย2ละเราไม่รู้จะแปลยังไงเนาะ คือ
ผีเสื้อ
8แมลงก็ต้องมี8ขาแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ตีเป็น8อยู่แล้ว ผีเสื้อไม่รู้จะแปลยังไงผมก็งงอ่ะ จะมีศูนย์หรือเปล่าคำว่าผีอ่ะนามผีอ่ะ
ผีจะหลอกไหม
ผีจะหลอกหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราไม่มีอะไรจะแปลเราก็ต้องแปลว่า ผีเสื้อนี้ มี4ปีก
ครับ
มีหนวดอยู่2หนวดนะ
ครับ
นี่ก็อยู่ประมาณนี้แล้วแปลเบื้องต้นไปเข้าๆเอาง่ายๆเลยอะ ปีกมีอยู่4แล้วเขาเกาะต้นไม้เนี่ยแล้วนามเกาะนามจับ
เก้า
จะเกาะหรือจะจับ
จับเจ็ด
นี่เป็นลักษณะนี้ถ้าเกาะ9จับ7นี่แล้วก็ต้องหนวดมี2หนวดก็ประมาณนี้เนาะไปตามมันนี่แล้วค่อยไปจูนใส่บันไดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็นกยังเกาะ ยังเก้ากับเจ็ดมาเลย
นกก็ว่า6 6ที่เราพูด6
ใช่
9ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่
แล้วก็
แต่ผีเสื้อนี่เขาจะ
ก็
แต่มันจะมีลูกผลไม้มัน0
ผลไม้มีเจ็ดลูก
นกมี2ขาที่6 2 9 2 โอเคนะ
ก็สองสิ
นี่ผีเสื้อไง
ผีเสื้อมี8ขา คำว่าผีนี่จะเอาอะไรผีเสื้อ
สี่
ผีศูนย์หรือเปล่า
802ไปเลย
<laughs> อันนี้คือวิจารณ์ไปก่อนเนาะอย่าเพิ่ง
<laughs> คุยสนุกนะ
คุยสนุกก่อน
อ่า